นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก้ทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่เติมเต็มทันทีมีวินัยการครองตนโปรดเลือกนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
4 บ้านหนองช้างลงโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่ 4 บ้านหนองช้างลงที่เคารพรักทุกท่านวันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 คนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างหมู่ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
4 บ้านหนองช้างลงให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดเลือกนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดเลือกนายวินัยมีอาสาหรือเล็กโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
วันพุธที่ 26 ตุลาคม 2565 นี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดกา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์ 2 เบอร์
.com
2 เบอร์ 2 ขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมเพิ่มเติมงานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวหมู่ 4 บ้านหนองช้างลงโปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 คนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก้ไขปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ในหมู่บ้านและเพิ่มเติมในทันทีและมีวินัยในการครองตน มีความตั้งใจเข้ามาทำงานจริงๆพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนบ้านหนองช้างลงให้อยู่อย่างเป็นสุขบำบัดทุกข์บำรุงสุขไม่หวังผลประโยชน์และชื่อเสียงพร้อมที่จะเข้ามาพัฒนาเติมเต็มหมู่บ้านหนองช้างลงให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขโปรดเลือกนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนะ จังงัง
อุดมการณ์แน่วแน่พร้อมแก้ไขปัญหาพัฒนาหมู่ 4 บ้านหนองช้างลงพร้อมเป็นคนของประชาชนเพื่อประชาชนหัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้นอย่าลืมวันพุธที่ 26 ตุลาคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
2565 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายวินัยมีอาสาหรือเล็กเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านหนองช้างลงคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 26 ตุลาคมเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร